Yourself and rise, rise. Make them remember you.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำ7บุคคลที่สามารถเอาหน้าของอุจิวะซาสึเกะเนี่ยลงไปวัดกับพื้นได้นั่นเองนะครับหมายความว่าสามารถเล่นงานซาสึเกะจนกระทั่งซาสึเกะเนี่ยหมดสภาพการต่อสู้หรือว่าเอาหน้าลงไปวัดกับถนนได้เลยนะครับผมก็จะมี7คนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีอีกสักคน2คนนี่แหละที่สามารถเอาซาสึเกะลงไปวัดกับพื้นแต่อันนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดหมู่ที่ซาสึเกะยังพอมีแรงที่จะกลับมาสู้ใหม่นะครับแต่7คนนี้เนี่ยเขาเล่นงานซาสึเกะจนซาสึเกะเนี่ยไม่สามารถลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้นะครับผมหรือว่าหมดสภาพการต่อสู้นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วถ้ากดกันแล้วเนี่ยไปดูในเนื้อหากันได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาคลิปของเรานะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ช่วยกันกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับผมตอนนี้เนี่ยช่องของเราเดินทางมาถึง 40,000 Subscribe แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่เนื้อหาของเรากันเลยดีกว่าก็คนแรกนะครับผมที่สามารถเอาหน้าของซาสึเกะเนี่ยลงไปวัดกับพื้นหรือว่าวัดกับถนนได้นั่นก็คือคาคาชินั่นเองนะครับผมถ้าใครยังจำกันได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครดูอยู่ตอนนี้เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตอนการฝึกครั้งแรกของทีม7นั่นเองนะครับผมที่นารูโตะซาสึเกะแล้วก็ซากุระเนี่ยได้ฝึกซ้อมกับคาคาชิเป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็การฝึกซ้อมครั้งนั้นเนี่ยก็คือการแย่งกระดิ่งนั่นเองนะครับผมในตอนนั้นเนี่ยตัวของซาสึเกะเองก็โดนคาคาชิใช้คาถาดินสลายชีพบั่นศีรษะนะครับผมดึงซาสึเกะลงไปใต้ดินนะครับเหลือแต่หัวนั่นเองนะครับผมจึงทำให้คาคาชิเนี่ยสามารถเอาซาสึเกะเนี่ยลงไปวัดกับพื้นได้นะครับผมแล้วก็อีกตอนนึงคือตอนที่จบการฝึกครึ่งแรกที่คาคาชิเนี่ยเหยียบหัวซาสึเกะนั่นเองก็สำหรับคนแรกนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆเริ่มสงสัยกันแล้วหรือยังว่าคนเก่งๆอย่างอุจิวะซาสึเกะเนี่ยจะโดนใครเล่นงานจนกระทั่งหน้าของเขาเนี่ยลงไปวัดกับพื้นแล้วก็นับเม็ดทรายกันบ้างไหมครับผมถ้าอยากจะรู้นั้นไปต่อกันเลยที่คนที่2นะครับคนที่2เนี่ยก็จะเป็นฮาคุนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครยังจำไม่ได้หรือว่าลืมไปแล้วเนี่ยก็ต้องขอให้ย้อนกลับไปในช่วงที่ซาสึเกะนั้นวัยเด็กนะครับผมแล้วก็เป็นภารกิจแรกของเขาด้วยนะครับผมที่ต้องคุ้มครองคุณดาสึนะหรือว่านักสร้างสะพานแห่งแคว้นนามิโนะคุนินะครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกับซามุสะแล้วก็ฮาคุนะครับผมแล้วก็ได้ทำการต่อสู้กันนั่นเองซามุสะเนี่ยก็ได้สู้กับคาคาชินะครับผมแล้วก็ ฮาคุเนี่ยมาสู้กับซาสึเกะแล้วก็นารูโตะนะครับผมแต่เป็นด้านของฮาคุที่เขาใช้ขีดจำกัดสายเลือดน้ำแข็งที่เล่นงานซาสึเกะจนซาสึเกะเนี่ยล้มลงไปนอนวัดกับพื้นเลยนะครับผมแล้วก็เป็นด้านนารูโตะที่เอาชนะฮาคุได้นะครับโดยใช้พลังของจิ้งจอกเก้าหางนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าฮาคุเนี่ยเล่นงานซาสึเกะจนหมดสภาพได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่าที่สามารถเล่นงานซาสึเกะได้คนคนนั้นก็คือล็อกลีนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครยังจำเหตุการณ์นี้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปอีกแล้วนะครับผมก่อนที่จะสอบจูนินนั่นเองนะครับที่ล็อกลีเนี่ยเดินมาท้าซาสึเกะสู้ก่อนที่จะเดินไปห้องสอบแรกนะครับผมแล้วก็ได้ทำการสู้กับซาสึเกะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้เอาชนะซาสึเกะได้โดยที่เนตรวงแหวนของซาสึเกะในตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะจับความเร็วของล็อกลีได้เลยนะครับแล้วก็โดนล็อกลีเนี่ยถีบเข้าเอาที่หน้านะครับแล้วก็โดนล็อกลีเนี่ยเกือบที่จะใช้ท่าต้องห้ามแต่มีไกเนี่ยมาห้ามซะก่อนแล้วผมคิดว่าถ้าไกไม่มาเนี่ยซาสึเกะอาจจะกองลงกับพื้นโดยที่หมดสภาพการต่อสู้เลยก็ได้นะครับแต่ตอนโดนถีบทีแรกเนี่ยก็ยังถือว่ามีแรงที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้อยู่นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนถัดไปเลยดีกว่านั่นก็คือ4นินจาโอโตะนั่นเองนะครับผมในตอนนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงที่ซาสึเกะนั้นวัยเด็กนะครับผมก็เป็นในช่วงที่ซาสึเกะเนี่ยเริ่มคิดแล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการพัฒนาอะไรขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ได้มีคำเชิญจาก4นินจาโอโตะแต่กว่าที่จะเชิญซาสึเกะได้เนี่ยก็ต้องมีการประลองฝีมือกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นด้าน4นินจาโอโตะที่เล่นงานซาสึเกะซะจนต้องหิ้วหัวซาสึเกะเนี่ยลงเลยนะครับผมก็คือเล่นจนแบบซาสึเกะเนี่ยหมดสภาพการต่อสู้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ในตอนที่หิ้วหัวลงเนี่ยหน้าซาสึเกะก็เกือบที่จะวัดกับหลังคาอยู่แล้วหรือว่าพื้นที่ซาสึเกะยืนอยู่แล้วนะครับผมก็เลยนับช่วงเวลานี้เข้าไปด้วยแล้วกันนะครับก็ต้องขอโทษทีที่อาจจะมีเบี่ยงเบนประเด็นนิดหน่อยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือคิลเลอร์บีนั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่ซาสึเกะนั้นไปอยู่กับโอโรจิมารุแล้วนะครับก็ไม่มีใครที่จะสามารถเอาซาสึเกะเนี่ยลงได้เลยนะครับผมในการฝึกกับโอโรจิมารุเนี่ยซาสึเกะก็สามารถโค่นคนที่โอโรจิมารุเนี่ยหามาฝึกให้ได้นะครับผมก็โค่นโดยที่ไม่ฆ่าเขาด้วยนะครับก็ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับผมแต่พอมาเจอกับคิลเลอร์บีนะครับผมก็ต้องโดนคิลเลอร์บีเนี่ยใส่ lariat เข้าไปเต็มคอเลยนะครับผมก็ทำให้ซาสึเกะในตอนนั้นเนี่ยหมดสภาพการต่อสู้ไปเลยแล้วก็เอาหน้าตัวเองเนี่ยลงไปวัดกับพื้นได้เลยนะครับผมหรือว่าไม่สามารถที่จะสู้ไหวนั่นเองนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่าที่สามารถเล่นซาสึเกะจนซาสึเกะเนี่ยหมดสภาพการต่อสู้แล้วเอาซาสึเกะลงไปนอนวัดกับพื้นได้นะครับผมคนคนนั้นเนี่ยก็คืออุจิวะมาดาระนั่นเองนะครับผมที่เป็นคนเล่นงานซาสึเกะจนซาสึเกะเนี่ยเกือบตายเลยทีเดียวนะครับผมในการต่อสู้ครั้งนี้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยมาดาระได้สู้กับรุ่นที่2เสร็จแล้วนะครับก็เป็นฝ่ายของรุ่นที่2เนี่ยที่เสียเปรียบมาดาระไปแล้วจู่ๆเนี่ยซาสึเกะก็โดดลงมาจากบนฟ้านะครับแล้วจู่ๆก็แข็งไปกลางอากาศนะครับผมแล้วดาบเนี่ยก็ล่วงลงมามาดาระเองเนี่ยก็หยิบดาบแล้วก็ไปเสียบกลางหัวใจของซาสึเกะนะครับผมแล้วก็ทำให้ซาสึเกะเนี่ยล้มลงมากองที่พื้นแล้วก็เกือบที่จะตายถ้าไม่ได้คาบุโตะมาช่วยเอาไว้นะครับผมแล้วก็ต้องขอเคลียร์ประเด็นตรงที่ว่าทำไมซาสึเกะถึงแข็งนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยทำไมถึงหยุดกลางอากาศก็เพราะว่าซาสึเกะเนี่ยน่าจะโดนลิมโบของมาดาระนั่นเองนะครับแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าโดนคาถาลวงตาของมาดาระแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นลิมโบของมาดาระมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมาดาระก็สามารถใช้ลิมโบได้แล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่คนต่อไปเลยดีกว่าที่สามารถเล่นงานซาสึเกะจนหมดสภาพแล้วก็เอาหน้าของซาสึเกะเนี่ยลงไปวัดกับพื้นได้นะครับผมนั่นก็คือจิเกนนั่นเองนะครับผมซาสึเกะเนี่ยโดนจิเกนหนักมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถีบออกมาจากซูซานุโอนะครับผมหรือว่าการเสียบซาสึเกะเหมือนไก่ย่าง5ดาวนะครับก็โดนมาแล้วนะครับผมซาสึเกะในตอนนั้นเนี่ยสภาพเย็นมากๆแล้วก็พอออกจากประตูมิติมาได้นี่ก็คือล้มพับลงไปเลยนะครับผมสำหรับซาสึเกะหลังจากที่สู้กับจิเกนนะครับผมก็ถือว่าหมดสภาพไปหลายวันเลยทีเดียวต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะอันตรายมากในการต่อสู้กับจิเกนนะครับผมแล้วก็สิทธิพิเศษ2คนนะครับที่สามารถเอาซาสึเกะเนี่ยลงไปวัดกับพื้นได้นั่นก็คือนารูโตะนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปต้นคลิปว่ามันจะมีอยู่2คนนะครับผมที่สามารถเล่นงานซาสึเกะจนหมดสภาพแต่ก็ไม่ได้หมดแบบ 100% นะครับผมนั่นก็คือนารูโตะนั่นเองนะครับผมในการต่อสู้สุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะเอาซาสึเกะเนี่ยลงไปวัดกับพื้นได้นะครับแต่ตัวเองเนี่ยก็ลงไปเหมือนกันนะครับแต่อีกคนนึงเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบซาสึเกะอยู่พอสมควรนั่นก็คืออุราชิกินั่นเองนะครับถ้าใครได้ดูในอนิเมะโบรูโตะนะครับก็จะเห็นว่าอุราชิกิเนี่ยสามารถเตะซาสึเกะจนตัวของเขานั้นขึ้นไปยืนเหยียบบนไหล่ซาสึเกะได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถทำให้ซาสึเกะเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นได้ด้วยนะครับแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยซาสึเกะก็ยังเหลือแรงเฮือกสุดท้ายนะครับแล้วก็จับอุราชิกิเนี่ยโดดลงเหวไปพร้อมกันเลยนะครับก็ถือว่าซาสึเกะในตอนนั้นนะถือว่าหมดสภาพมากที่สุดแล้วก็โดนขึ้นไปเหยียบอ่ะคิดดูดิแม่งหยามซาสึเกะมากๆเลยนะครับสำหรับอุราชิกินะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้วก็จะบอกว่าไม่ได้เจตนาจะด่าซาสึเกะหรือว่าจะเอาซาสึเกะเนี่ยมายำในคลิปนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นเฉยๆว่ามันมีอยู่ไม่กี่คนที่สามารถเล่นซาสึเกะจนหมดสภาพได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้แต่ผมอยากจะถามว่าผมเนี่ยยังเหลือโปรเจกต์โฮคาเงะอีก2โปรเจกต์นั่นก็คือคู่ต่อสู้หรือว่าคู่ปรับตลอดกาลของโฮคาเงะแต่ละรุ่นแล้วก็การตายของเหล่าคาเงะทุกหมู่บ้านเลยนะครับซึ่งถ้าใครอยากดูเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้เนี่ยให้ได้เยอะๆหน่อยนะครับแล้วจะทำให้ดูแล้วผมก็ยังไม่ลืมในคู่ของอิทาจิแล้วก็อิซึมินะครับผมก็เดี๋ยวจะไล่ทำให้ดูให้หมดเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ขอบคุณมากนะครับ